อ่าโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีจูนด้วย วันนี้ครับมาพบกันกับคลิปพิเศษของเราเช่นเคยทางช่องทางอ่าวอลเลย์บอลนะครับ เพจของเราไม่ว่าเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงของการเกาะกระแส หลังจากที่มีประเด็นค่อนข้างเยอะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของนักกีฬาไปนอกพี่พี่อ่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกับเขาเรียกอะไร น่าจะเป็นคนเดียวเลยก็ว่าได้ที่มีประเด็นมีเรื่องให้พูดถึงในตอนนี้ เพราะว่าไอ้เรื่องใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ที่แฟนวอลเลย์บอลสนใจเนี่ยเป็นนักกีฬาหญิงที่จะไปต่างประเทศ แต่ไปมากลับมีชื่อของจูนโผล่เข้ามานะวันนี้ก็เลยต้องบอกว่าขอรบกวนจูนมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งเอ่อแนะนำตัวก่อนก่อนอื่นเลย
ครับ ครับผม ได้ครับ สวัสดีครับ ผมจูนอมรเทพคนหาญครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยครับ ตอนนี้
ปีนี้จูนอายุเท่าไหร่แล้ว
เอ่อ ถ้านับปีก็น่าจะปีนี้ ยี่สิบแปด ครับ แต่ถ้าอันนี้ก็ยังไม่ครบรอบก็ ยี่สิบเจ็ด ครับ
ยี่สิบเจ็ดกว่าๆอ่าโอเค
ครับ
เอ่อตั้งแต่วันนั้นน่ะวันที่เราขึ้นมาเล่นพิษโลกใหม่ๆอ่ะตอนนั้นที่หลายๆคนยังเรียกเราว่าเป็นไอ้หนุ่มตัดอ้อยอยู่จำกันได้ไหม
ใช่ครับครับผม ได้ครับ <chuckles>
เออกี่ปีกี่ปีแล้วอ่ะ
เอ่อ โอ้ ก็ เอ่อ ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วอะ เก้าปีมั้งครับ
สิบไหม อ่า
ไม่ถึงครับ
อ่า
แปดเก้าปีเนี่ยครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืมอืมนะ
สิบเก้าสิบเก้า
คือคือคือ
ยี่สิบแปด
คือที่เรียกว่าไอ้หนุ่มตัดอ้อยเพราะว่าอ่า story ของจูนก็คือจะมีอยู่บางช่วงที่เคยไปอ่าทำไร่อะไรอย่างนี้ก่อนจะมาเล่นเนาะเพราะว่าเส้นทางวอลเลย์บอลของจูนหลายๆคนน่าจะทราบว่าน้องไม่ได้มาเหมือนกับหลายๆคนก็คืออาจจะมาเล่นช้าหน่อยก็คือ
ใช่ครับ ครับ
ผ่านอย่างนู้นอย่างนี้มาเยอะเหมือนกันก่อนจะเข้าสู่วงการได้อ่ะโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญจูนพี่ถามอย่างนี้ก่อนว่าโดยปกติจูนได้ติดตามข่าวสารอะไรแบบนี้บ้างไหมครับหรือแบบอยากรู้อยากลุ้นอะไรอย่างนี้บ้างไหมว่าเอ้ยมีเพื่อนในวงการคนไหนจะได้ไปเล่นลีกนอกบ้างในแต่ละปีอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ไม่ เพราะทีมชายไม่ ไม่ค่อยมีใครไปครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยแบบดู
อืม
ส่วนมากดูแต่ผู้หญิงครับ
ครับ
รุ่นพี่ๆเขาที่ เอ่อ ที่อยู่ในแคมป์นี่เวลาเจอหน้ากันแล้วก็สนิทกันก็พูดคุยกันครับ ก็ติดตามรุ่นพี่ๆเขาครับ ทีมหญิงมากกว่า
อืมอืมแต่ก็ก็แต่ว่าก็ตามข่าวบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อ่ะโอเคเอ่อก่อนจะไปพูดถึงอ่าพูดถึงเรื่องลีกเกาหลี
ครับ
ที่ผ่านมาครับจูนเคยไปเล่นลีกต่างประเทศมาบ้างแล้วเคยไปที่ไหนบ้าง
ใช่ อ่า ไปที่มาเลเซียครับ ปีที่แล้วล่าสุดนี้ครับ
อืม ครับ
ใช่ครับ ไปที่โน่นได้ ได้รองแชมป์ครับ แพ้ทีม อ่า ทีม ทีม อะไรไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว
อาๆไปแค่
ครับผม
ไปแค่ครั้งเดียวเหรอ เคยไปเวียดนงเวียดนาม
ใช่ครับ
อะไรงี้บ้างไหม ไม่เคยเลย
ไม่เคยครับ
อืม แล้วก่อนหน้านี้อะครับ ก่อนหน้านี้เคยได้รับการติดต่อ หรือแบบเคยมีโอกาสที่เกือบจะได้ไป อาจจะได้ไปแล้วไม่ได้ไป อะไรงี้ไหม?
เอ่อ มีครับ เอ่อ มีที่ เอ่อ เอ่อ Regency ของต่างประเทศอะครับ เขาทักมาถาม ทักมาคุยครับแถว
ครับ
เหมือนเขาติดต่อให้ไปเล่นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้ายู
แล้ว
เอ อี อะฮะ
เอ่อ ครับ ใช่ครับ แล้วมันก็คือไปนาน แต่มันไม่คุ้มกับการที่เราได้งบประมาณประมาณนี้ครับ ทั้งปีอะครับมัน
อืม ๆ
มันไม่คุ้มกัน
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปครับ เลยปฏิเสธไป
อ๋อ คือ คือหมายความว่าถ้าตอนนั้นไปเนี่ย
เพราะ
ก็อาจจะไม่ได้เล่นลีกปีหนึ่ง อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับ ใช่ครับ มันไปนานครับ
อืม
เพราะไปที เก้า เดือน เงี้ยครับ
อืม
ไปแล้วแบบได้ ได้ค่าตัวน้อยด้วยครับ ไม่เหมือนอยู่ไทย
ครับ
ใช่ครับ แต่มันก็ได้ ได้เยอะครับ
อืม
แต่การเป็นอยู่ที่นู่นมันไม่เหมือนไทยไงครับ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ไปครับ
อา อ่า พี่ถามอย่างงี้ว่า ถ้าเกิดสมมุติ อ่า อันนี้ช่วงที่ผ่าน ๆ มานะ ถ้าเกิดสมมุติมีคนติดต่อเข้ามาแล้วเราโอเค
ครับ
อย่างเงี้ย คือเราก็สามารถไปได้ ทางพิษณุโลกอะไรเนี่ยไม่ได้มีปัญหา พี่ชงพี่ช้างก็ไฟเขียวให้น้องไป
ใช่ครับ ไม่มีปัญหาครับ
อืม
<chuckles> ก็มีหลายทีมติดต่อมานะครับ
ครับ
แต่ แต่ก็พอติดต่อใกล้ ๆ วันก็เงียบหายไป เงี้ยครับ
อืม อืม ๆ นะ แล้ว แล้วโดยส่วนตัวจริง ๆ แล้วอะ จูนฝัน เอาฝันไว้ไหม หรือว่าแบบมี มีเป้าหมายไว้แบบอยากจะไปลีกนี้จังเลยสักครั้งในชีวิต อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตอนแรก ตอนแรก เอ่อ ไม่มีครับ ตอนแรกมีแค่ความฝันว่าติดทีมชาติแค่นั้นครับ
อา
ก็
ครับ
ตอนแรก ตอนแรกก็คือมาเล่นวอลเลย์บอลครับ ก็คือแค่ เอ่อ เรียนหนังสือให้จบปี สี่ ก็จะกลับบ้าน แล้ว
อืม
ผลพลอยได้มันตามมา เงี้ยครับ ในการที่เราเล่นกีฬาแล้วมันมีผลพลอยได้ตามมา
ครับ
คราวเนี้ย
อืม
มันก็ไม่ได้กลับแล้วครับ มันก็ต้องอยู่ต่อ อย่างเงี้ย เหมือนติดทีมชาติมาก็
อา
อ่า โอเค
อืม
ความฝันคือติดทีมชาติ ตอนแรกผมติดมหาลัยอาเซียนที่สิงคโปร์ ผมว่าผมสุดยอดแล้วครับ เพราะผมว่า
อา
ติดทีมชาติ อ่า ชุดมหาลัยอาเซียน ผมว่าโอเคแล้ว ผมว่าไม่ได้คิดอะไรต่อไงครับ แล้วคราวเนี้ย
ครับ
ปีที่พิษณุโลกได้แชมป์อะครับ ปี ปีถัดมา
อืม
ปีที่พิษณุโลกได้แชมป์
ครับ
แล้วปีถัดมา เงี้ยครับ แล้วมีทางทีมชาติครับ เขาก็เรียกชื่อไปครับ ปีถัดไปครับ
อืม
ก็เลยจะได้เข้ามา
ครับ
ก็เลยโอเคครับ ผมก็เลยบอกโค้ชว่า โค้ชครับ ทางโค้ชทีมชาติเขาติดต่อมาอย่างงี้ ๆ อะไรประมาณนี้ ก็โอเค
อืม
โค้ชเขาก็เปิดไฟเขียวให้ไปอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็คราวนี้ก็มาที่ มาเข้ามาซ้อมผมก็ เอ่อ ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว <laughs> เต็มที่ทุกอย่างครับ
อืม
ถึงว่าจะติดหรือไม่ติดก็ช่างครับ แต่ตอนประกาศรายชื่อครั้งแรกผม เป็นครั้งแรกที่ผมตื่นเต้นมากเลย ผมนอนไม่หลับ สาม วันอะ ขนาดช่วงที่ซ้อมอยู่นะ <chuckles>
อืม ครับ
ใช่ครับ ก็เลยแบบ
อืม
ทำให้ผม เอ่อ รู้สึกว่ามัน มัน มันชอบครับ ก็เลย ก็เดินทางสายนี้ต่อครับ
อืมอืม
แต่ก็พอได้ติดทีมชาติแล้วก็ ก็อยากจะไปเล่น แอบคิดอยู่ครับ ก็อยากจะไปเล่น เมืองนอก แต่ก็อย่างน้อยก็มีติดปัญหาทาง อ่า ทหารด้วยครับ เพราะข้าราชการบางทีเขาก็
อืม
เอ่อ เอ่อ ไปนอกไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ แต่นี่ก็ยังไม่รู้ต้องคุยกับทางหัวหน้า
อืม
หรือว่าคนที่ดูแลผมอยู่ด้วยครับ
อ่ะก็ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็คือมันเป็นไปตาม step ใช่ไหมอยากเล่นก่อน
ใช่ครับ
อยากเรียนจบอ่ะพอจบแล้วได้ไปต่อก็อยากจะไปต่อ อยากจะทำให้ดีที่สุดใน step ต่อๆไป แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึง step ที่จะไปเมืองนอกแล้วอ่ะ
ครับ
โอเค ทีนี้เข้าเข้าสู่ชุดคำถามที่หลายๆคนน่าจะต้องรอคอยอยู่แล้วก็อยากฟังเป็นพิเศษ จูนเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าไปไงมาไงถึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับการไปลีกเกาหลีใต้ได้ มันจุดเริ่มต้นตรงนี้มันมาจากตรงไหนตอนไหน
เอ่อ เอา เอา เอาจริง ๆ นะ ถ้าผมเดาในทางที่เขา เอ่อ มา ที่ติดต่อมาครับ ตอนแรกอะ
อืม
ปีแรกที่ผมเข้าทีมชาติอะ พี่ พี่คนที่เป็น
ครับ
อ่า เอเจนต์เนี่ยครับเขาอะมาดู
เอเจนต์ครับ
ใช่ ใช่ครับ เขามาดูพี่มีน เอ่อ
อืม
เติร์ก แล้วก็ไอ้บอม กฤษดา กฤษดา ศรีงามครับ ตอนนั้นปีนั้น แต่ผมเพิ่งเข้าแรก
ครับ
ๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เออ เขาเข้ามาดู อย่างเงี้ย ไปเกาหลีหรือญี่ปุ่นนี่แหละครับ
อืม
เขาเข้ามาดูผมก็ไม่ได้อะไร
ครับ
แล้วพอ
อืม
พอเหมือนกับปีที่แล้วมั้งครับ เหมือนจะโชว์ผล งาน ดีหรือเปล่าครับใน เอ วี ซี
อา
<laughs> แล้วก็ แล้วก็เขาน่าจะเล็งไว้อยู่แล้วครับ ผมคิดว่านะ
อืม
แล้วก็
ครับ
แข่งลีกเสร็จคราวเนี้ยครับ เขาก็ทัก inbox มาหาผมเลยครับ บอกว่า
อืม
เอ่อ คุณ คุณถ้าผมติดต่อคุณอย่างเงี้ย อะไรให้ไปทดสอบอะไรประมาณเนี้ย คุณติดอะไรไหม
อืม
ผมก็ตอนแรกผมก็ตอบ
ครับ
ตอบไปก่อนเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ติดอะไรครับ
อืม
แล้วก็เขาก็ตามเรื่องผมมาเรื่อยๆ แล้วคราวเนี้ยผมก็ไปถามโค้ช
ครับ
โค้ชครับ เอ่อ มีคนนี้คนนี้ทัก ทักมาหาผมอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
ผมบอกว่าให้ไปทดสอบ ผมว่า เออ โอเค ถ้าอะไรยังไง มึง มึงก็บอกกู เขาพูดประมาณนี้แบบเป็นกันเอง
อา
โค้ชของผมก็
อา ๆ ๆ ครับ
ใช่ แล้วก็เขาก็ เอ่อ ตอนแรกเขาถามติดอะไรหรือเปล่า ผมก็บอกว่าไม่ติด แต่พอแบบไปทดสอบช่วงเนี้ย ผมก็เลยบอกว่าผมต้องขออนุญาตทาง
อืม
เอ่อ โค้ชทีมชาติที่เขาดูแลตอนนี้ที่ผมซ้อมอยู่ว่าจะได้ไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม ครับ
ผมเขาก็เลยให้ถาม
อืม
แล้วคราวนี้ทาง ทางเอเจนซี่เขา เอ เอเจนต์เขาก็ทักมา แล้วผมก็เดินไปขอโค้ช โค้ชปาร์คครับ แล้วเขาก็ใคร ใครคือเอเจนซี่ของคุณเขาบอกผมก็เลย
อืม ครับ
ผมบอกน้ำ อ้าว เขา เขาไม่รู้จัก ผมก็เลยเอารูปให้ดู เขาก็เลยโทรให้เลย <chuckles> แล้วเขาติดต่อให้อะไรให้หมดเลยครับ
อา
แล้วผมก็ส่งเอกสารไปอะไรประมาณนี้ครับใช่
อา ๆ ๆๆครับ อืม
ตอนติดต่อมาก็ช่วง
อืม แต่ว่า
หลังแข่งลีกเสร็จพอดีครับ
อ่าสเต็ปเนี้ยโคช อืม อ่าแต่ว่าโค้ชปาร์คไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ว่าอะไรครับ เพราะเขาบอกว่า อ่า มันมันเป็นสิ่งที่ดีที่นักกีฬาที่ได้จะไป
อืม
ไป อ่า หาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าเขาสนับสนุนครับ
ครับ อืม อ่ะโอเคนี่ก็คือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งที่มีชื่อเสนอเข้าไปนะแต่ต้องไปการทดสอบแต่ทีเนี้ยผู้ชายอ่ะมันต้องไปที่นู่นถูกไหม
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วทีเนี้ยครับอ่าตอนเนี้ย
ไป <chuckles>
เออกำหนดการมันยังไงบ้าง
อ่า ช่วง ช่วง เอ่อ ทดสอบครับ น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ครับ เมษา
เมษาอ่าฮะครับ
ใช่ ก็ไปทดสอบ สาม สามที่ครับ สามวัน วันละที่ครับ
อืม ครับ
น่าจะประมาณนี้ครับ
อืมแล้วตรงเนี้ยจูนพอจะทราบบ้างหรือยังมีมีคนพูดถึงรายละเอียดให้ฟังหรือยังว่าไอการไปทดสอบเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงบ้างพอจะทราบไหม
เอ่อ ยังครับ <laughs> ยังไม่รู้เลยครับ
อืม
ต้องไปรอฟังหน้างานครับ เพราะผม เขา เขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรมาครับ เขาแค่ อ่า บอกรายละเอียดว่าโน่นนั่นนี่กลับเมื่อไหร่อะไรยังไงประมาณนี้เท่านั้นครับ
ครับ
แต่เขาบอกแค่ไปทดสอบเฉยๆครับ
อืม
ยังไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
อ๋อ ก็อย่างนี้หมายความว่าถึงเวลาก็คือเราจะเดินทางไปคนเดียวแล้วก็เขาจะรอที่นู่นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็น่าจะประมาณนั้นพี่ <laughs>
อ่า ครับ แล้วทีนี้ทีนี้พอเรารู้แล้วเราหมายเราเริ่มรู้เรามีข้อมูลแล้วว่าเราจะได้ไปเกาหลีอะไรเงี้ยเราจะต้องไปทดสอบอะไรเงี้ยเราได้มีการศึกษาหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือแบบไปไปคุยกับใครขอคำแนะนำจากใครที่รู้จักอะไรบ้างไหม
ครับ ไม่มีเลยครับ แต่ส่วนมาก อ่า ให้ที่ ที่ไปนักกีฬาด้วยกันก็มีแต่เพื่อนๆทั้งนั้นเลยครับ ไปเพื่อน
อืม
ต่างชาตินะครับ ไปด้วยกัน แล้วก็ส่วนมาก
อืม
เอ่อ โค้ช เอ่อ ผมก็ เอ่อ รับฟังการสอนของโค้ชปาร์คอยู่ครับ เพราะเขาเป็นคนเกาหลีใต้เหมือนกัน แต่น่าจะเป็นแนวทางที่เขาแบบฝึกของเขามากกว่าครับ
ครับ
ผมคิดว่าที่
อืม อืมอืม
ที่ ที่ซ้อมกันมาอยู่ครับตอนนี้
แล้วแล้วแล้วโค้ชปาเขาได้พูดอะไรให้ฟังบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องเกาหลีเพราะเขาเขาแบบสนใจเลยเป็นพิเศษไหมเพราะว่าเราจะไปลีกบ้านเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ครับ <chuckles> เขา เขาแค่ อ่า โทรไปคุยแล้วเขา อ่า เหมือนเป็นมาเฟียใหญ่ที่นู่นนะครับ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
อืม
แต่อันนี้ก็เป็นแบ็คหลังให้
อ่า
แบ็คหลังให้ผมอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาก็ confirm ว่าผมอ่า
อืมอืม
นิสัยดี มีความทุ่มเท มีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมเงี้ยครับ
อ่า
เขา confirm ให้
อืม
ครับผม
อ๋อโอเคก็เหมือนเหมือนอ่าการันตีทางนู้นไปว่าเอ้ยเด็กเราโอเคนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดว่าแบบอ่าแนะนำอะไรอะไรเราเป็นพิเศษอืม
ครับ ครับผม
อ่ะโอเคทีเนี้ย อืม คาดหวังอะไรกับการไปครั้งนี้บ้างหรือยังตอนเนี้ย แอบคิดหรือยังว่า
อ่า
เฮ้ย ต้องไปให้ได้ ต้องเอาให้ได้เว้ย อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่า ก็ผมก็คิดว่าถ้าส่วนมากครับ มีแต่พวก พวกเพื่อนที่เป็นตัวท็อป ๆ ของอาเซียนอยู่แล้วครับ ไปที่ไปก็คือแบบ
ครับ อืม
อินโดเงี้ย ก็จะมีลิฟวานเงี้ยอ่าบาโกนะ
อา ครับ
ใน
อา
อ่า ในเอเชียเราก็มี อ่า แฝดเกาหลี เอ๊ย แฝดไต้หวันครับ
อาแฝดไต้หวันอืม
แล้วก็ อ่า ญี่ปุ่นก็จะเป็น อ่า ใครนะ โค้งหลังที่มาเล่นที่ไทยล่าสุดอะครับ โค้งหลังอ่า
อืมไอ้โอตาเกะโอเกะ
ที่ตีขวาครับ โอทาเกะใช่ครับ
เออตัวใหญ่อา ใช่
ใน ในการไปครั้งนี้มันก็ เอ่อ คิดว่าไงครับ ผมคิดว่ายังไงผมก็ดีกรีอะ ผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นในการไปทดสอบอะ
อืม
ในการ อันเนี้ยผมก็พยายามจะทำให้เต็มที่ เพราะว่าถ้าไปเราคาดหวังว่าเราจะได้เงี้ย แต่พอเราไม่ได้มันก็ผิดหวังครับ
อืม
แต่ถ้าเราไปแล้วเราทำเต็มที่
ครับ
เราไม่ได้คาดหวัง
ครับ
เราแค่ทำให้เต็มที่ ทำให้เขาเห็นศักยภาพของเรา แล้วก็
อืม
มันจะผิดหวังหรือไม่ มันจะได้ดั่งใจหรือว่าไม่ได้ดั่งใจ เราก็ไม่เสียใจครับ เพราะเราทำเต็มที่แล้ว ครับผม
อา ครับ ก็ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็น อ่า ประสบการณ์ที่ดี ถ้าได้ก็ดี
ครับ
ไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
ก็ถือว่าอย่างน้อยก็โบนัสแล้ว เราได้มีโอกาสไปตรงนั้น
ใช่ครับ
อืม แล้วอย่างงี้ อย่างงี้มีโอกาสคุยกับพวกนักกีฬาต่างชาติบ้างไหม ที่ ที่มีชื่อด้วยกันกับเราอะ
อ่า ส่วน อ่า ส่วนมากยัง ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ เพราะผม <chuckles> ปกติก็ไม่ได้คุยอยู่แล้วนอกจากเพื่อนฟิลิปปินส์
อา
แต่เพื่อนฟิลิปปินส์เขาก็ติดแข่งมหาลัยของเขาอยู่ครับ มันก็เลยไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยได้คุยกัน
ครับ
ก็ผม ก็ ขนาดพี่ทักมาผมก็ไม่ค่อยได้ตอบพี่เลยครับ เพราะผมซ้อมมันช่วงกลางวันแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลยครับ
อา ครับ อืม ๆ อืม อะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร ก็ แต่ว่ารู้จักกันอยู่ คุ้น ๆ กันอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันหน้างาน
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
อ่า ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติ เอ่อ มีการคุยกับพี่ช้างยัง สมมุติว่าถ้าได้ไปอะ
ครับ
เอ่อ พี่ พี่ช้างก็โอเคใช่ไหม ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไปเลย
ครับผม ไฟเขียวครับ <chuckles> คุยคุย
อืม ครับ
คุยกันแล้วครับ
อืม แล้วอย่างงี้พิษโลก อันนี้ อันนี้พี่ถามข้ามสเต็ป สมมุติว่าจูนไม่อยู่
ครับครับ
อย่างเงี้ย พิษโลกปีหน้าเขาจะต้องแบบปรับอะไรยังไงไหม หรือว่าก็น้อง ๆ ที่อยู่ก็น่าจะพอได้อยู่
อ่า น่า น่าจะพอได้อยู่ครับ เพราะมีนักกีฬาหน้าใหม่ก็เข้ามาเยอะกันเหมือนกันครับ ปีนี้
อืม อื
ครับผม
ม ได้ อะ โอเค ก็หลัก ๆ ประมาณนี้นะกับเรื่องราวของการไปลีกเกาหลี
ครับผม
เอ่อ ถ้าสมมุติได้ไปอะ
ครับ
สมมุติแบบคัดผ่านเลยนะ
ครับ
เราคิดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม แบบ เฮ้ย โอ้โฮ นี่แม่งครั้งแรกในชีวิตเลยนะกับ การ ไปแบบอยู่ต่างประเทศแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ
<chuckles>
ไม่ได้แบบไปแข่งแบบเป็น อ่า อิเวนต์สั้น ๆ อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อย่างแรกเลยครับ ถ้าไปคือผม <chuckles> อ่านอันนี้รอแล้ว
<laughs>
<laughs> หนังสือภาษาอังกฤษรอแล้ว
เออ
<chuckles>
ครับผม
ใช่ครับ ต้องเตรียมภาษาไปด้วย
เออ
<chuckles>
อือ ๆ
ไม่งั้นก็ เอ่อ ส่วนเรื่อง เอ่อ เรื่องที่อยู่ที่อะไรงี้ เขาก็ หมายถึงแบบถ้าได้ไป คือเขาก็บอกว่าเขาเดี๋ยวเขาจัดการให้ทั้งหมด
อืม
แค่แบบเราแค่ไปสื่อสารกับเขา ปกติไปมาเลเซียก็
อืม
ใช้ภาษาอังกฤษครับ
อาๆครับ
มันก็เป็นธรรมดาครับ มันเคยไปอยู่แล้วครับว่า
อืม
รู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไง เป็นยังไง เงี้ย มันไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยครับ
อืม ครับ
แค่ไปนู่น ก็คือแค่ไม่เจ็บก็โอเคแล้วครับ <chuckles>
อืม
ครับผม
อย่างงี้ อ่า อย่างงี้โดยปกติตอนอยู่มาเลเซียอะ มีอะไรที่แบบเราคิดว่ามันแบบ
ครับ
เฮ้ย มันเป็นปัญหา มันทำให้เราใช้ชีวิตยากไหมในช่วงระหว่างไปเล่นตอนนั้นน่ะ?
เอ่อ เอ่อ ไม่ ไม่ เอ่อ ไม่ ถ้าช่วง จะมีแค่ช่วงซ้อมครับที่มีปัญหากันนิดหนึ่ง เพราะ เอ่อเราไม่ค่อยเข้า
อืม
เข้า เข้าใจกัน แต่ส่วนการเป็นอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจอือฮึ
อ่า ใช่ครับการเป็นอยู่
ครับ
หรือว่าการที่แบบคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย เราเข้าใจกันครับ มันเป็นเรื่องที่สนุกมากเลย
อืม
<chuckles> เวลาไปอยู่กับเขา
อา ๆ
มีความสุขครับไปที่นู่นแบบเขาดูแลกันเหมือนพี่น้องกันเลยครับ
อืม ครับ อืม แล้วอย่างงี้
ครับ
อ่า ไอ้คำ ไอ้คำที่ว่า ภาษาวอลเลย์บอลน่ะ คือ คือ
ครับ
ถ้าสมมุติฟุตบอล ก็คือภาษาฟุตบอลอะนะ
อา ๆ
เออ
ใช่
วอลเลย์บอล ก็คือภาษาวอลเลย์บอลเป็นสากล อย่างเงี้ย
ใช่
เราเข้าไปมันเป็นสากลจริง
ใช่
ๆ ไหม คือเราเข้าใจเลยไหม ไอ้สูตรนั่น ซิกนั่น จังหวะนั่น อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ซิกก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปลี่ยน ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรมากครับ เหมือน เหมือนกันหมดครับ แต่ถ้าแล้วแต่คน
อืม
แล้วแต่ตัวเซตจะใช้ แต่ถ้าเป็นภาษาวอลเลย์บอล
ครับ
ก็คือแบบ หมายถึงต้องการห่าง อะไรประมาณนี้ เร็วช้า อย่างเงี้ย มันเป็นคำตายตัวที่จะต้องใช้อยู่แล้วครับ มันเป็นคำง่าย
อืม
ๆ ที่อันนี้เขาเข้าใจครับ
อืม ไอ้ซิก
มันมัน มันมันไม่ได้ยากครับ
ซิก ครับ
ใช่ครับ
ซิก ซิกก็อาจจะเรียกคนละชื่อบ้าง แต่แค่อธิบายเราก็จะเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
โอเค ไอ้ซิกนี่ก็หมายถึงบอลนี้อะไรเงี้ย
แค่แค่นิ้วใช่ครับ ใช่ครับ นิ้วบอกแล้วก็
อืม ๆ
ถ อันนี้คืออะไร อย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าให้ อเนี่ยเราก็ทำตามก็แค่นั้นครับ
ครับ
มัน
อา
ไม่ ไม่ ไม่ยาก <chuckles>
อืม ๆ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วเรื่องของการสื่อสาร การใช้ชีวิตอะ ตอนไปอยู่มาเลย์นี่ ภาษาตอนนั้นเราก็แข็งยัง?
<chuckles> ไม่ได้เลย
<chuckles>
ผมไปวันแรกผมแบบว่า ผมคุยกับน้องทั้ง
เออ
สอง คนแบบว่า "เฮ้ย ขอโทษนะครับ ขอพูดคำหยาบ เฮ้ย
อ้าว เหรอ
อ อย่าคุยกับกูนะ กูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว กูไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย
<coughs> เออๆ
<chuckles> ผมพูดอย่างงี้กับน้องเลย
ๆๆครับอืม
"อย่าคุยกับกูนะ" แบบ นอนห้องเดียวกันนะครับ ก็ประมาณเจ็ดแปด
อือ ๆ
คน แล้วคน
อืม
ที่เก่งภาษาอังกฤษของฝั่งนู้นนะครับ ของต่าง เพื่อนต่างชาติก็จะมีแค่
ครับ
สอง คนที่เก่ง แล้วก็อีกหลายคนที่นอนด้วยกัน
อืม
คือเขาก็จะไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่เขาจะพยายามอยากจะคุยกับเรา
ครับ
แล้วเขาก็
อา
เหมือนพูดภาษา
<laughs>
มาเลเซียใส่ทรานสเลต
เออ
เงี้ยครับ แล้วแปลเป็นไทยแล้วคราวเนี้ย
อาครับ อืม
เหมือนเขาบอกว่า ผม เขาขอเสื้อผม แล้วผมให้เขา เงี้ย เขาก็เลยแปล ทรานสเลต
อืม
มา เขา มันแปลบอกว่า "ขอบคุณครับ" แต่เขาพูดบอกว่า "คุง คุงคะ" อะไร <chuckles> แล้วผมก็ฟังฮะ
<laughs> เออ ๆ
อะไรนะ
เออ ๆ
ผมก็ว่า Again อีกรอบ
เออ
คุง คุงครับ เอ่อฮะ
อืม
ผมก็เลยขอดู ขอดู อ๋อ ขอบคุณครับ
อา
แล้วก็พูดทั้งวันเลยคราวเนี้ย
เออ คือ คือเขาอะอยากคุยกับเรา แต่ไอ้เราก็กลัวว่าเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
อะฮะ
ใช่ครับแต่พอหลัง
แล้ว
ๆมามัน
แล้ว อา ช่วงหลัง ๆ ครับ
มันจำเป็นต้องคุยครับ มันก็เลยแบบต้อง
อืม
ผมก็เอาหนังสือไปอยู่แล้ว ผมก็พยายามดู ๆ แล้วก็คุยครับ แล้วก็จะมีน้องที่คนที่พอ พอคุยได้ แล้วก็
ครับ
ช่วย ช่วยกันแปล ช่วยกันเงี้ยครับ มันก็
อืม
เพราะคุยแต่ละครั้งเนี่ย สาม บุ สาม คนผมก็ต้องไปคุยกับแค่คนเดียว แล้วก็ต้องคุยด้วย กันหมดเลย กับเพื่อนนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ อืม ก็ ก็ถือว่าไม่ ไม่ ไม่น่า มันอาจจะเป็นปัญหา แต่ว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาหนัก ก็คือค่อย ๆ ปรับไป
ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างงี้ อย่างงี้ไปเกาหลีเนี่ย อ่า ถ้าสมมุติได้ไปอะ skill อังกฤษของเราอะ ก็ ก็ถือว่าต้องดีขึ้นมากว่าตอนไปมาเลย์แรก ๆ นิดหนึ่งแล้วถูกไหม?
ผมว่าต้อง ต้อง ใช่ครับ ต้อง ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย
เออ
เพราะ เอ่อ ถ้า ถ้าติดจริงนะครับ ผมจะต้องไปตั้งแต่เดือนกรกฎาครับ ที่ที่ในที่เขาบอกมา
อา ครับ
จนถึงมีนา เมษาปีหน้าเลยครับ แล้วคราวเนี้ยก็คือไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ถ้าผมไม่ได้อังกฤษเลย ผมก็ โอ้โฮ ไม่ไหวเหมือนกัน <chuckles> มันต้องคุยกับเขาอะครับ
อืม ครับ เขาคงไม่ขนาดถึงมีล่ามให้เราไหม
ใช่ เพราะ
คงไม่ได้ คงไม่ขนาดนั้นเนาะ
อ่า มี มีครับ มี
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ ต้อง ต้องมีล่ามให้ผม เขาบอกว่าต้องมีล่ามคนหนึ่ง
อา
แต่ แต่ถามว่ามีล่ามมันก็โอเคครับ แต่ผมว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องล่ามหรือไม่มีล่าม
อืม
แค่ แค่อธิบายแบบภาษาวอลเลย์บอลเงี้ย
อา ๆ ๆ
ผมเข้าใจหมดเลยครับ
ครับ
แบบในเวลาที่โคชปาร์คคุยกับผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ผมอะฟังออกแต่ผมสวนกลับไม่ได้
อืม
<chuckles>
อาๆๆ
แต่ผมฟังออกทุกอย่างครับ แต่ แต่แบบผมก็แบบ เอ่อ มีบางคำบ้างที่แปลไม่ได้ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมฟังออกหมดอะครับ
อืม อืมๆ
ก็เลยแบบ
อา
ก็โอเคครับ ในภาษาวอลเลย์บอลมัน มันธรรมดาอยู่แล้วครับ มันเข้าใจอยู่แล้วครับ
อืม
แบบเขาต้องการอะไร
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าแบบให้พูดคุยแบบศัพท์ยาว
อืม
ๆ อย่างเงี้ย ผม <chuckles> ไม่เก่งขนาด นั้น <chuckles>
อืม ก็ค่อย ๆ ไป ค่อย ๆ ไป แต่อย่างน้อยมีล่ามก็ทำให้การซ้อมการแข่งมันก็ราบรื่นขึ้นใช่ไหม
สบายขึ้น ครับ
อา
ครับผม
โอเค อา ทีนี้ อะ ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่จูนพูดถึงนิดหนึ่ง จูน
ครับ
พูดถึงกำหนดการคร่าว ๆ หน่อยได้ไหม ในกรณีที่ถ้าเราคัดผ่านเนี่ย สเต็ปต่อไปเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไง เดินทางเมื่อไหร่ ถึงเมื่อไหร่ยังไง เงี้ย
อ่า ถ้าผมคัดผ่านนะครับ ถ้าเอ่อ
ครับ
คัดผ่านก็เดือนกรกฎาก็ต้องไปซ้อมกับเขาแล้วครับ เพราะ
อืม
เอ่อ ใน ในกำหนดที่เขาบอกว่าถ้าคัดผ่านเนี่ย จะอยู่กับเขาประมาณ เก้า หรือ สิบ เดือนครับ
ครับ
ในตั้งแต่เดือนกรกฎาถึงมีนา หรือว่าแล้วแต่โปรแกรมของทางนู้น จนถึงเมษา
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ต้องไปซ้อมกับเขาก่อน
อืม อย่างงี้ อ่า พี่ถามนิดหนึ่ง พอจะมีการพูดคุย
ครับ
หรือว่าพอจะทราบถึงราย เขาเรียกอะไรนะ รายได้ค่าจ้างคร่าว ๆ ไหมว่า ถ้าสมมุติไปมันน่าจะได้ประมาณเท่าไร หรือเขาจ่ายยังไง เป็นกี่เดือน เป็น อ่า ก้อนอะไรยังไง อย่างเงี้ย
อันนี้เขายังไม่ได้บอกครับเอ่อ
อื้อฮือ
ถ้าคัดผ่านแล้วอะครับ ช่วงที่คัดผ่านอะ
ครับ
เขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้เท่าไร แต่คร่าว ๆ ก็คือเหมือนที่
อืม
เอ่อ ทางเพจไหนผมจำไม่ได้แล้วที่เขาบอกว่าอะไร หมื่น หมื่น หมื่นเหรียญ อะไรเงี้ยครับ
น่าจะเพจพี่อะพวกพี่ดิเอ่อ
แต่มันแล้วแต่คนนะครับใช่
ประมาณ สอง สองล้าน ไหม สองล้านบาทมั้ง ถ้าไม่ จำไม่ผิดนะ
ครับน่าจะประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นมั้งแบบ อา ๆ แบบรวมๆก้อนกลม
แต่เขาเกริ่นไว้ประมาณนั้นน่ะครับ
ๆอะไรเงี้ย
เกริ่นไว้ว่าประมาณนั้น
อืมๆ
แต่เขาบอกว่ายัง ยังไม่แน่ใจ แล้วแต่สโมสรที่เขาจะยื่นให้เรา อย่างเงี้ยครับ ว่าเสนอเท่าไรอะไรประมาณ
อืม ครับ อา อา ๆ ได้นะ อา นั่นก็เป็น เป็นเรื่องของการไปเกาหลี ตื่นเต้นไหม?
อ่า ผมว่า ผม ไม่ ไม่ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไรครับ
อืม
แต่จะตื่นเต้นตอนที่ช่วงที่พอไปถึงเขา แล้วก็ไปทดสอบ เงี้ยครับ ผมจะตื่นเต้นมากกว่า เราจะต้องทำให้ดีที่สุด
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าช่วง ถ้า ถ้าไปแบบเนี้ยครับ ผมไม่ค่อย
ครับ <clears throat>
ไม่ค่อยไอ้นี้สักเท่าไร
อืม อย่างงี้ที่ผ่านมา อย่างตอนไปมาเลเซียเนี่ย อ่าใช้เวลาในการปรับตัวเยอะไหม
ครับ
กับการไปแรก ๆ ก่อนจะแบบจะคุ้นชินเข้าที่ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สอง วันครับ <chuckles> เพราะเขาเล่นเหมือนเหมือนเราเลยครับ
อืม
สอง วัน ตอนแรกก็
อา ๆ
ตอนแรกเขาก็ เอ่อ เพราะผมอะ มัน ข้อปรับตัวก็คือเขาอะเล่นบอลใกล้เน็ตอะครับ แล้วผมเป็นคนที่ตีบอลใกล้เน็ตไม่ ไม่เก่งไม่ได้โดนฝึกสอนให้ตีแบบใกล้เน็ตนะครับ
อา ครับ อืม
แล้วผมชอบตีบอลห่าง เงี้ยครับ เขาก็เลยแบบ
เราตัวเล็กด้วยไงก็จะห่างหน่อย
วันใช่
เออ
เวลาแบบเหมือน เหมือนบอลใกล้เน็ตเนี้ยครับ ในเวลาคนบล็อกอะครับ เขาจะเอื้อมเข้ามาจับบอล
อืม
แล้วก็มุมของบอลที่มันจะข้ามบล็อก
อา
หรือว่าไปซ้ายไปขวางี้มันน้อยครับ
อืม
แต่ถ้าบอลห่างเงี้ยครับมันจะเป็นมุมที่กว้างมากกว่า
อครับ
มันก็เลยสามารถแบบนี้ได้
อืม ครับ
แต่เขาก็ถามนะครับ แบบเขาเหมือนเขาเรียนรู้กับเราเหมือนกันว่า
อืมๆนะ
เอ่อ ว่าเป็นยังไง อะไรยังไง อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทางนู้นเขาก็รับฟังดีครับ
อื ม
ก็ใช้เวลาปรับตัวแค่ สองวันก็
แล้วอย่างงี้อย่างงี้มีการ
โอเค
ครับ อืม ข้อมูลหรือ แบบดูลีกเกาหลีเล่น ๆ ไว้บ้างยัง?
เอ่อ ดูครับ เอ๊ย ไม่ใช่เชิงดูครับ มันเป็นไฮไลต์ใน ใน Instagram ครับ เวลาเรากดค้นหา อย่างเงี้ย มันจะเด้งขึ้นมาของอินโดของญี่ปุ่น
อะฮะ ครับ
ของ
อืม ๆ
เกาหลี อย่างเงี้ยครับ เอ่อ มันมัน
อา
ผมก็เลื่อน ๆ ดู อะไรประมาณนี้ ก็เจอคนที่มาแข่งที่ไทยด้วยครับ
อืม
ก็หลาย ๆ คนก็ดูแล้วก็มีพี่
ครับ อืม
พี่ที่เขาเป็นแฟนคลับเกาหลีอะครับ เขาชอบลง Story แบบเวลาเขาแข่ง เงี้ย
อืม
เวลาลีกเกาหลีแข่ง
ครับ
เขาก็ลง Story แท็กนักกีฬา แท็กนักกีฬา <chuckles> ถ้า ถ้าผมไปนู่น
อืม
คือถ้าผมติดนะ ผมบอกก่อนเลยว่า Social งดทุกอย่าง <chuckles> ต้องผ่านสโมสรอย่างเดียวเลย
<laughs>
ก็คือแบบหายไปเลยอะ
เออ ๆ
<chuckles> ถ้าจะโพสต์อะไรสักอย่าง
อืม
คือถ้าติดก็คือต้อง ต้องขออนุญาตสโมสรเขาก่อน เพราะ
อ๋อ อันนี้อันไอ้ไอ้รายละเอียดตรงเนี้ยคือรู้
เขากลัวเขา Anti มาก
ร รายละเอียดตรงนี้รู้แล้วใช่ไหม?
รู้แล้วครับรู้แล้ว ครับ
มัน มันประมาณไหนบ้างครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็ Social เหมือนกับเขากลัวแบบเราไปทำอะไรไม่ดี แล้วมันออกสื่อเขา แต่เขา Anti มากเลยครับฝั่งนู้น
อืม
เหมือนแบบจะโพสต์รูปสักอย่างเนี่ยครับ ใน ในครั้งหนึ่งเนี่ยต้องผ่านสโมสรเขาก่อน ว่าเราจะทำอะไร อะไรประมาณนี้
อืม อืมอือๆ
เป็นทุกอย่างเหมือนแบบถ้าติดปุ๊บก็เป็นอะไรของเขาเลย ทั้ง ทั้งหมดคือเขายึดหมดเลย <laughs>
อา แต่หมายความว่าห้ามโพสต์เฉย ๆ ถูกไหม แต่ว่าไอ้จะสื่อสาร
ใช่ครับ
จะแชต จะเล่นอะไรกับใครก็แล้วแต่
อา ใช่
แต่ว่าอย่าให้มีอะไรหลุดออกมา
แล้วแต่
อือฮึ
ครับผม
อืม ก็นะ ชั่วโมงนี้แล้วก็ มันอาจจะด้วยความเป็นเกาหลีใต้ด้วยไหม เรื่องพวกนี้มันแบบมี มีหลาย ๆ เคส เขาก็เลยต้องแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ อะไรงี้
ใช่ครับ เอาง่าย
อืม
ๆ ก็คือที่ ที่แฝด เขา เนี่ยครับ <chuckles>
อา ๆ ๆ ๆ ใช่
ใช่ครับ
นะ อ๋อ เขาก็ระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่ว่าก็ แต่ แต่โดยปกติสไตล์จูนเท่าที่พี่ดูใน Social ในอะไร ก็ไม่ใช่ขนาดแบบเป็นคนที่โพสต์บ่อยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วถูกไหม?
ครับ โพสต์โชว์
เออ โพสต์บ้าง
โชว์หุ่น <laughs>
อา ๆ แล้วก็โพสต์ชีวิตปกติ อะไรอย่างงี้นิด ๆหน่อยๆ
ครับผม
อาไม่ได้ขนาดว่าแบบ
ครับ
อ่า ชิค ๆ คูล ๆ เรื่อย ๆ กินกาแฟอะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ
ไม่ขนาดนั้น อา โอเคได้ อา โอเค วันนี้ยังไงพี่ขอบคุณจูนมากนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่นะครับก็วันนี้นะครับเราสองคนก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็คลิปหน้าติดตามกันได้ว่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรมาฝากกันวันนี้ น้องจูนนะครับ
ครับผม
อมรเทพ คนหาญ และผมปลั๊กภูมิเรศพร้อมทั้งทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ